นะครับผมก็ได้แต่ เอาใจช่วยเพราะผมเชื่อว่า ระดับข้าราชการประจำที่เป็นผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ชุดปัจจุบันหมายว่าชุดที่ สมัยอยู่ในสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ทุกคนก็มีความ สามารถมีความทุ่มเท มีความเสียสละ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับทำงานไม่ได้ มาตอบสนองการเมือง นะครับ แล้วก็ ยิ่งสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ไม่เคย เออ มองว่าคนนี้เป็นคนของพรรคไหนเป็นคนของขั้วไหนทั้งที่ทราบดีว่าใครเป็นใครนะครับก็ ผมผมก็ถือว่า ในในในยุคผมผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้เกิดความเสียหายนะครับข้าราชการก็มีขวัญกำลังใจดีมีความสมัครสมานสามัคคี ทำงานเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ก็ ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็ต้องลงไปสิครับ ต้องลงไปเรื่อยๆ มันเวลาอีกแค่ยี่สิบกว่าวันเอง ไม่ใช่หัวหน้าลงท่านนภินทรก็ต้องลง นะครับใครๆที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคก็ต้องลงนะครับไปให้กำลังใจ นี่ก็เป็นสังคม ภูมิใจไทยนะครับไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราตัดสินใจ ดำเนิน การส่งผู้สมัครแล้วก็เป็นหน้าที่ของ สมาชิกพรรคภูมิใจไทยทุกคนที่จะลงไปสนับสนุน นะครับในทุกๆเรื่องต่อให้ไม่ต้องไปสนับสนุน อะไรมากไปให้กำลังใจ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วนะครับผม ดูเสียงตอบรับ นะครับแล้วก็ได้ไปสะท้อนให้พี่น้องประชาชน ชาวศรีสะเกษที่อำเภอขุนหาญอำเภอภูสิงห์ นะครับได้เห็นว่าเรามีความพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหา แล้วก็เราเข้าใจปัญหาที่เขาประสบอยู่ ทุเรียน โลละแปดสิบห้าบาทอย่างเงี้ย นะครับรัฐบาล ก็ควรจะต้องเข้าไปแก้ไข นะครับเรื่องของ พืชราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับจะต้องทำอย่างไรราคามันสำปะหลังที่ ตกต่ำลงมาเหลือบาทกว่าๆเพราะว่ามันมีมัน จาก ประเทศกัมพูชาเข้ามาเนี่ยโชคดีที่ ที่ตอนนี้มีการปิดด่านก็ ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้ดูแล ดูดูแลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ นะครับคือถ้าเกิด เเขาปลูกมันซึ่งตรงนั้นปลูกมันเป็นส่วนใหญ่เลย ถ้าเราเราแค่ต้องการจะพยุงราคาก็คือเราต้องทำทุกวิถีทางในการที่จะไม่ให้ พืชผลทางการทางการเกษตร ไหลเข้ามาจากต่างประเทศเพราะมันก็จะเป็นการเพิ่ม supply พอเพิ่ม supply ปุ๊บก็ ราคามันก็ขึ้นไม่ได้มันก็เป็นหลักเศรษฐศาสตร์ ง่ายๆแบบนี้มันก็อยู่ที่การบริหารจัดการ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราไปพูดกับชาวบ้านให้เขาเกิดความมั่นใจว่า ถ้า มันมีสส ที่ นำเรื่องของชาวบ้านไป ร้องเรียนนะครับ ไป เร่งเร่งรัดให้ รัฐบาลดำเนินการใดๆก็ตามที่จะช่วย ประชาชนเนี่ยสสพรรคภูมิใจไทยก็น่าจะทำสิ่งเหล่านั้นได้ดี